สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน สปอร์ติ้งคีกอนเสมอปาเซนเต้ไป สอง ประตูต่อ สอง กาตาเคนาเอาชนะด้านมาลาก้าไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง และกานาดาเสมอเลบันเต้ไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ หก อีตันบูบูริเชกนะครับเอาชนะด้านฮาร์ดออฟมิทิเลียนไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ลีการ์ดพ่ายกับทางด้านฟิออเรนติน่าไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม ฮาโปเอลลิมาซอครับเอาชนะทางด้านวาดูสไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ยอร์กาเดนเอาชนะทางด้านแซมล็อกโลเวอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ สลาเวียปาร์คครับเสมอกับทางด้านชีวาสเปอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ซันกิลิตนะครับพ่ายกับทางด้านสโลวานปาติสลาวาไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง เอเซอักมาเอาชนะด้านดานิโปไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง เกนนะครับเอาชนะด้านโมนไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ซี เอฟ อาร์ คูนะครับเอาชนะด้านของบอลกานี่ไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เอฟ ซี ฟิลนิกพ่ายกับทางด้านบาเซลไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง เลพอร์ตนั้นนะครับเอาชนะด้านบิยาริอัลไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ ปาติซานเบลเกตเสมอสโลวาโกไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง สเตโอบูคาเรสต์พ่ายกับทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม ฮาโปเอลเบียเชวาเอาชนะด้านออสเตรียเวียนนาไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ โคโลนเสมอนีสไป สอง ประตูต่อ สอง และซิงเคบอกครับพ่ายกับทางด้านอันเดอร์เลตไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของกลุ่ม A ครับ อันดับหนึ่งอิตันบูครับ หก นัดมี สิบสาม แต้ม ตามด้วยอันดับสองฟิออเรนติน่า หก นัด สิบสาม แต้ม อันดับที่สามเป็นฮาร์ดครับ หก นัด หก แต้ม และอันดับที่สี่เป็นลิการ์ด หก นัดมี สอง แต้ม กลุ่มนี้ครับทางด้านอิตันบูกับฟิออเรนติน่าได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับในส่วนของกลุ่ม B ครับ อันดับหนึ่งเป็นเวสต์แฮมครับ หก นัด สิบแปด แต้ม ตามด้วยอันดับสองอันเดอร์เลต หก นัด แปด แต้ม อันดับที่สามซิงเคบอก หก นัดมี หก แต้ม และอันดับที่สี่เป็นสเตโอบูคาเรสต์ครับ หก นัดมี สอง แต้ม กลุ่มนี้ครับเวสต์แฮมกับทางด้านอันเดอร์เลตได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ในส่วนของกลุ่ม C ครับ อันดับหนึ่งบียาริอัล หก นัด สิบสาม แต้ม ตามด้วยอันดับสองเลพอร์ตแนน หก นัดมี เก้า แต้ม อันดับที่สามฮาโปเอลเบเชวา หก นัด เจ็ด แต้ม และอันดับที่สี่ออสเตรียเวียนนา หก นัด สอง แต้ม กลุ่มนี้ครับบียาริอัลกับเลพอร์ตแนนได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ในส่วนของกลุ่ม D ครับ อันดับหนึ่งเป็นนีส หก นัด เก้า แต้ม ตามด้วยอันดับสองครับปาติซานเบลเกต หก นัด เก้า แต้ม อันดับสามโคโลน หก นัด แปด แต้ม และอันดับสี่สโลวาโกครับ หก นัด ห้า แต้ม กลุ่มนี้ครับนีสกับทางด้านปาติซานได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ในส่วนของกลุ่ม E ครับ อันดับหนึ่ง เอ แซด อักมา หก นัดมี สิบห้า แต้ม ตามด้วยอันดับสองดานิโป หก นัด สิบ แต้ม อันดับที่สามครับฮาโปเอลลิมาซอ หก นัด เจ็ด แต้ม และอันดับที่สี่ครับเป็นทางด้านของวันดุสครับ หก นัด สอง แต้ม กลุ่มนี้ เอ แซด อักมากับดานิโปได้ผ่านเข้ารอบครับ ในส่วนของกลุ่ม F ครับ อันดับหนึ่งยอร์กาเด้นครับ หก นัด สิบหก แต้ม ตามด้วยอันดับสองเกนครับ หก นัด แปด แต้ม อันดับสามโมนครับ หก นัด เจ็ด แต้ม และอันดับสี่ครับเป็นทางด้านของแซมล็อกโลเวอร์ หก นัด สอง แต้ม กลุ่มนี้ยอร์กาเด้นกับเกนได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ในส่วนของกลุ่ม G ครับอันดับหนึ่งเป็นซีวัสเปอร์นะครับหกนัดสิบเอ็ดแต้มตามด้วยอันดับสองคูนะครับหกนัดสิบแต้มอันดับสามซาลาเวปาหกนัดแปดแต้มและอันดับสี่บอนคานี่ครับหกนัดสี่แต้มกลุ่มนี้ครับชีวัสเปอร์กับทางด้านของ ซี เอฟ อาร์ คูได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับในส่วนของกลุ่ม H นะครับอันดับหนึ่งเป็นทางด้านของสโลวานปาติสลาวาครับอันดับหนึ่งครับหกนัดมีสิบเอ็ดแต้มตามด้วยอันดับสองบาเซลหกนัดสิบเอ็ดแต้มอันดับที่สาม เอฟ ซี ฟิลนิกหกนัดหกแต้มและอันดับที่สี่ซันกิลิตหกนัดห้าแต้มกลุ่มนี้ครับสโลวานปาติสลาวากับทางด้าน เอฟ ซี บาเซลได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับมาดูในส่วนของผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่หกกันบ้างนะครับเชอริตีลาโพเอาชนะโรมาเนียนิโคเซียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์มิเทลแลนด์เอาชนะสตอมการ์ดไปสองประตูต่อศูนย์คาราบักเสมอไฟบวกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแทบซอนสเปอร์เอาชนะเฟเรนวารอสซี่ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เรียวรันโซซิดัดพ่ายกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเฟยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเอาชนะลาซิโอไปหนึ่งประตูต่อศูนย์โอลิมเปียกอสนะครับพ่ายกับทางด้านน้องไปศูนย์ประตูต่อสองโมนาโกเอาชนะเชเวนาสเวดาไปสี่ประตูต่อหนึ่งทางด้านโบโดกิมนะครับพ่ายกับทางด้าน พี เอส วี ไอเฟนไปหนึ่งประตูต่อสองแลนเสมอ เอ อี เค ลานาคาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเรียลเบติสนะครับเอาชนะเนจเคฮิลซิงกิไปสามประตูต่อศูนย์แซงกุยลิตนะครับพ่ายกับนั้นยูเนียนเบอร์ลินไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งอาร์เซนอลนะครับเอาชนะ เอฟ ซี ซูริกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เดนาโมเคียฟพ่ายกับนั่นเฟเนบาเช่ไปศูนย์ประตูต่อสองโรม่านะครับเอาชนะโลโกเดเลตรัดเก้าไปสามประตูต่อหนึ่งและสปอร์ติ้งบาก้าเอาชนะมันโมไปสองประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนในส่วนของกลุ่ม A ครับอันดับหนึ่งเป็นอาร์เซนอลหกนัดสิบห้าแต้มตามด้วยอันดับสอง พี เอส วี ครับหกนัดสิบสามแต้มอันดับสามโบโดกิมหกนัดสี่แต้มและอันดับสี่ครับซูริกหกนัดสามแต้มกลุ่มนี้อาร์เซนอลกับ พี เอส วี ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับในส่วนของกลุ่ม B ครับอันดับหนึ่งเฟเนบาเช่หกนัดสิบสี่แต้มตามด้วยอันดับสองแลนครับหกนัดสิบสองแต้มอันดับที่สามเป็นลานากาครับหกนัดห้าแต้มและอันดับที่สี่เดนาโมเคียฟครับหกนัดหนึ่งแต้มกลุ่มนี้เฟเนบาเช่กับแลนได้ผ่านเข้ารอบถัดไปนะครับในส่วนของกลุ่ม C ครับอันดับหนึ่งเรียลเบติสหกนัดสิบหกแต้มตามด้วยอันดับสองโรม่าหกนัดสิบแต้มอันดับที่สามโลโกโดเลตครับหกนัดเจ็ดแต้มและอันดับที่สี่ เอ เจ เค ฮิลซิงกิหกนัดหนึ่งแต้มกลุ่มนี้เรียลเบติสกับโรม่าได้ผ่านเข้ารอบถัดไปนะครับในส่วนของกลุ่ม D ครับอันดับหนึ่งเป็นแซงกุยลิตครับหกนัดสิบสามแต้มตามด้วยอันดับสองยูเนียนเบอร์ลินหกนัดสิบสองแต้มอันดับที่สามบาก้าครับหกนัดสิบแต้มและอันดับที่สี่มันโม่หกนัดไม่มีแต้มกลุ่มนี้แซงกุยลิตกับยูเนียนเบอร์ลินได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับในส่วนของกลุ่ม E ครับอันดับหนึ่งเรียลโซซิดัดครับหกนัดสิบห้าแต้มตามอันดับสองแมนยูหกนัดสิบห้าแต้มอันดับที่สามเชอร์ลีฟครับหกนัดหกแต้มและอันดับที่สี่โอโมเนียนิโคเซียหกนัดไม่มีแต้มกลุ่มนี้เรียลโซซิดัดกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับในส่วนของกลุ่ม F ครับอันดับหนึ่งเป็นทางด้านของเฟยนูร์ดครับหกนัดแปดแต้มตามด้วยอันดับสอง <coughs> มิเทแลนด์นะครับขอประทานอภัยนะครับหกนัดมีแปดแต้มครับอันดับที่สามลาซิโอหกนัดแปดแต้มและอันดับที่สี่สตอมการ์ดหกนัดมีแปดแต้มกลุ่มนี้นะครับไฟเยนูร์ดกับมิเทแลนด์ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับเนื่องจากผลประตูได้เสียของทั้งสองทีมดีกว่าอีกสองทีมนะครับ ในส่วนของกลุ่ม G ครับอันดับหนึ่งเป็นไฟบวกครับหกนัดสิบสี่แต้มตามด้วยอันดับสองน้องหกนัดเก้าแต้มอันดับที่สามคาราบักหกนัดแปดแต้มและอันดับที่สี่ครับโอลิมเปียกอสหกนัดสองแต้มกลุ่มนี้ไฟบวกกับน้องได้ผ่านเข้ารอบถัดไปนะครับในส่วนของกลุ่ม H นะครับอันดับหนึ่งเฟเรนวาลอสซี่ครับหกนัดสิบแต้มตามด้วยอันดับสองโมนาโกหกนัดสิบแต้มอันดับที่สามแทรบซอนสเปอร์หกนัดเก้าแต้มและอันดับที่สี่ครับเชอร์เวนาสเวด้านะครับหกนัดมีหกแต้มกลุ่มนี้ครับเฟเรนวาลอสซี่กับทางด้านโมนาโกได้ผ่านเข้ารอบถัดไปนะครับโอเคนะครับผมนี่กับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ